สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของการ ทำพิมพ์ตัด ใบและต้นกล้วยนะคะ คลิปที่หนึ่งทำ ต้นกล้วยไปแล้วนะคะนี่ คลิปนี้ก็จะทำใบกล้วยนะคะ ใบกล้วยคือตามนี้เลยนะคะ เราก็จะมาต่อกันเลย เราก็จะตัดแล้วก็รับคมนะคะ เป็นเส้นแบบนี้ตามขนาดที่ เรา เตรียมไว้คือ เอ่อไซส์ S นี้สิบหกเซนนะคะ ไซส์ S นี่คือสิบหกเซน ไซส์ M นี่คือยี่สิบสองเซนนะคะ ความยาวนะคะ ความกว้างสองเซน แล้วไซส์ L ยี่สิบหกเซนนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็เอ่อสามสิบเซนนะคะ ตามนี้เลย แล้วขั้นตอนต่อไปเป็นการพับนะคะ พับมุม อ่ะ เราจะมาพับมุมเหมือนเดิมนะคะ พับมุมเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ จะให้มันแบบเอ่อเลยมาหน่อยนะคะ อย่า อย่าให้มันพอดีเป๊ะเลยมาสักสองมิลอย่าง นี้นะคะ ทุกชิ้นเลย นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพับ นะคะ พับไปก็เหมือนกัน พับไปในแถวแนวทางเดียวกันปึ๊บแบบนี้นะคะ โอ้คือกะได้แล้วก็เลยไม่ไม่ต้องวัดก็ได้นะคะ ก็ พับปึ๊บ มันเป็นขั้นตอน พับ เพื่อเตรียมจะดัดแล้วก็ เจาะ ย้ำอ่าขั้นตอนต่อไปก็คือดัดนะคะ ตัวนี้ตัวเล็ก อย่าลืมนะคะ เราจะดัดเอาด้านคมลงข้างล่างจะได้ไม่บาดมือ ปึ๊บกดด้วยนะคะ แรงกดต้องแบบแนบกับพื้นเลยนะคะ มันจะได้อ่า ไม่กระดกเท่ากัน ปึ๊บพับนี่นะคะ แบบนี้ ปึ๊บ ตัวต่อไป ปึ๊บ นะคะ มันเล็กไปแล้วก็ใหญ่หน่อย ถ้าเล็กมากเส้นยาวมันจะดัดไม่สวย มันจะ เป็นรอยพับ อย่าลืมนะคะ ต้องแบบแนบกับพื้นเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่กระดก มันจะได้เรียบ นี่ก็หมุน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  ตัวนี้ มันเล็กไป ใหญ่ขึ้นหน่อย แนบหมุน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 นะคะปึ๊บปึ๊บ ดัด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  หมุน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 นี่พอเสร็จครบแล้วนะคะ อ่าแล้วก็จะมาเจาะ นะคะ นะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ไปดูคลิปเรียนรู้อุปกรณ์พื้นฐานที่คลิปแรกก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะเจาะอ่ะเราหันมาทางนี้ เจาะให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการย้ำใส่ตะไคร่นะคะ สี่ชิ้นปุ๊บปุ๊บ อ่า เราก็จะย้ำอุ้ยแม่ลูกว่า ปึ๊บ บีบ ให้ชิดให้แนบนะคะ แล้วก็ ใส่ตะไคร่ปุ๊บล็อกเข้าไป แล้วเราก็หันทันเราก็จะหนีบนะคะ ก็คือจับหนีบทั้งตะไคร่กับอ่าอลูมิเนียมแนบเข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะจับเอามืออีกข้างนึงนะคะ มาใส่ แหวนมาลอง ปึ๊บ เอา นี่นะคะ เสร็จแล้วเอาด้านนี้นะคะ ด้านนูนนะคะ นี่ สังเกตนะคะเดี๋ยวเอาใหม่อีกอันหนึ่ง ปึ๊บแยกเข้าไปหันไปทางด้านนี้ แล้วก็ไม่ร่วง จับหนีบนะคะ ปึ๊บ หนีบไว้ แล้วก็เอาที่มีเขี้ยวนะคะ เห็นไหมคะ เขี้ยวเนี่ย เป็นตัวใส่ด้านยื่นๆเนี่ย เราไม่ต้องเอามีเขี้ยวใส่นะคะ บีบปึ๊บ นี่ ทำให้ครบทุกชิ้นนะคะ นี่พอเราทำ ใส่ตะไคร่ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หันไปคนละด้าน ไม่สวย อ่ะ อาจจะผิดพลาดตอนจัดเรียงพับ อ่า นี่นะคะ ได้สี่ชิ้นนะคะ เราก็จะคว่ำลงด้านล่าง ด้านโคมไว้ด้านล่างเลย เดี๋ยวมันจะได้ มันจะได้ไม่บาดมือ อ่ะ ต่อไปเราก็ดัดนะคะ ดัด เราก็จะดัดให้ได้รูปทรงตามนี้เลยนะคะ ใบ เอ็กซ์ แอล แอล เอ็ม แล้วก็ เอส นะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือตัวช่วยตัวเดิม อ่ะ ตัวเล็กสุด นะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้ เล็กสุด ปึ๊บ ด้วยกันบีบก่อน ปึ๊บ บีบ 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 บีบนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็หันมาด้าน ด้านบน ปลายกลีบนะคะ แล้วเราก็ดัด ดัดอย่างไรก็เนี่ยนะคะ ปึ๊บ ดัดโค้งโค้งนะคะ ตั้งแต่มุม มุมด้านหนึ่งไปหาอีกด้านหนึ่งก็ค่อยๆโค้งนะคะ โค้งก่อนให้โค้งให้โค้งให้โค้งสวยงาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ ไม่ตรงกลางเราไม่ต้องโค้ง เราก็โค้งด้านล่าง ปึ๊บแบบนี้นะคะ สองฝั่ง ปึ๊บแบบนี้โค้ง ดัดมันอย่างนี้ ไม่ต้องยกนะคะ ถ้ายกเดี๋ยวมันเบี้ยว มันจะไม่เสมอ นะคะ ให้มันโค้งทางด้านนี้สองฝั่งนี้ ปึ๊บ นี่ แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางด้านบน แล้วก็บีบลง ให้มันแนบกับ ตัว บล็อกนี้นะคะ นี่ มันก็จะได้เป็นรูป ทรงใบกล้วยแล้ว แล้วด้านล่างนี้มันแหลมเกินไปแล้วก็จะมาโค้งอ่าให้มันโค้งหน่อย โค้งสวยๆ นี่ ก็ได้ไซส์เล็กแล้วนะคะปึ๊บ แบบนี้ นะคะ นี้ก็ทำไซส์ต่อไปได้เลยแล้วก็เอาขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ดัดโค้งข้างล่างนี้ก่อนมุมข้างล่างนะคะสองฝั่ง นะคะ ขยับ อ่ะ สองฝั่งแบบนี้ปึ๊บ โค้งโค้งโค้ง ปึ๊บ แล้วก็บีบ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 แล้วก็มาดัดโค้งตรงเริ่มจาก นี่ตรง ตรงกลางเราไม่ดัดนะเราจะดัด เริ่มจากส่วนนี้ มุมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดัดบีบอ่า เห็นไหมคะ ทำไปจนครบเลยนะคะพอเราโค้งสวยแล้วเราก็บีบ ปึ๊บแบบนี้นะคะ บีบบีบ อ่ะ มันก็จะได้ไซส์ M นะคะทำให้ครบทุกไซส์เลยนะคะ ปึ๊บอ่าทำครบทุกไซส์เราก็จะได้เป็น นี่เลยทำเสร็จออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหมคะถ้าเราทำครบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยทุกไซส์ถ้าไซส์ใหญ่เราก็จะเอาใหญ่ขึ้นนั่นเอง เนาะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคอยติดตามคลิปดีๆต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำคลิปพิมพ์ตัด หรืองานถักงานปั้นอะไร ให้กับ คองานฝีมือที่ชอบในงานฝีมือหรือ ดี ไอ วาย นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆสวัสดีค่ะ